สวัสดีนะครับ วี ไนน์ Race Shop นะครับ คลิปนี้กลับมาพบกันอีกหนึ่งตอนนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันเรื่องของ DPF กันบ้าง หลังๆเนี่ยหลายๆคนนะครับเริ่มอยากจะเปลี่ยนความคิด ถ้าเกิดไฟเตือน DPF ขึ้น แล้วเราไม่อยากไปตัดระบบทิ้ง มีทางเลือกอะไรกันบ้าง หรือว่าจะต้องแก้ไขยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับสำหรับตัวอย่างในวันนี้นะครับเป็น CX-5 Diesel นะครับเลขไมล์ก็ประมาณแสนต้นๆ ประมาณแสนหนึ่งแสนสองเท่านั้นเอง คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้าเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของไฟ DPF แต่ว่าเพิ่งจะไปซ่อมแก้ไขน้ำดันจากที่อื่นมานะครับ แต่ติดในเรื่องของตรงนี้แล้วก็ทางร้านเนี่ยเขาแนะนำให้ตัดระบบทิ้ง แต่ด้วยความที่เจ้าของรถเนี่ยอยากจะเก็บของเดิมไว้นะครับ ก็เลยมาให้เราดูแลให้ สิ่งที่เราเจอคันนี้เนี่ยตอนไปซ่อมเครื่องเนี่ยไม่ได้ล้างตัวในส่วนของท่อร่วมมานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมี insert ภาพให้ดูแล้วกันตอนนี้น้องๆเนี่ยเขาล้างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนก็คือตัว DPF ตอนนี้ถอดออกไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูความสกปรกกัน อีกหนึ่งอย่างรถที่เป็น CX-5 Diesel ไมล์ประมาณแสนนิดๆ อย่าลืมนะครับ สิ่งที่เราเจอกันบ่อยเซ็นเซอร์ไอเสียครับ ตัวสีส้มๆเนี่ยยังเป็นเวอร์ชั่นเก่าเวอร์ชันแรกอยู่ บางครั้งเนี่ยพอเราล้างระบบเสร็จเรียบร้อยเทอร์โบทำงานได้ดี boost มาเต็ม พอ boost มาเต็มเนี่ยแรงดันฝั่งไอเสียเนี่ยเขาก็มาหนักหน่วงกว่าเดิม เซ็นเซอร์อาจจะมีปัญหาหรือเสียตามหลังมาได้ แล้วทำให้รถเนี่ยมีอาการกระตุกสะดุด ขับต่อไม่ได้ ไฟล้อถลายขึ้น ไฟเครื่องยนต์เตือนไฟยางแบนขึ้นนะครับถ้าเจอแบบนี้เนี่ยก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยมีโอกาสเป็นจากเซ็นเซอร์ไอเสีย แต่ถ้าเอาชัวร์เหมือนเดิมครับ ผมแนะนำเสมอต้องสแกนโค้ดเท่านั้น นะครับส่วนท่อร่วม ไอ ดี ที่เห็นตรงนี้แนะนำประมาณสัก หกหมื่น กิโลเมตร ไม่เกินนี้นะสำหรับ CX-5 นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น หนึ่งจุดห้า ดีเซลที่อยู่ใน CX-3 หรือ Mazda สอง ดีเซลเนี่ยสามารถที่จะไปถึงประมาณสัก หกถึงเจ็ดหมื่น กิโลเมตรค่อยล้างก็ได้นะครับในส่วนของ DPF แสนโลครับกำลังสวยแสนโลล้างเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า วันนี้อยากจะพาไปชมกันชัดๆว่าเวลาล้างออกมาแล้วเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปดูอ่ามารับชมกันนะครับ DPF อันนี้เป็นหน้าตาของตัวดีเซลนะครับ CX-5 จะเป็นลูกใหญ่ลูกเดียวเลยนะครับอ่ะช่างสมิธลอง ลองดันลมออกมาหน่อยว่าลงหรือยังฮะ นะครับ นี่ครับสังเกตนะครับน้ำจะ flow ออกมาดีเลย นะครับ ดูง่ายๆครับถ้าเวลามันตันเนี่ยดันออกมาเนี่ยน้ำจะไม่ค่อยออกนะครับอันนี้ออกง่ายๆนะครับสังเกตนะอ่ะยิงเลยยิงเลยอ่ะดูท่อขยายไหม เห็นนะ นี่นะครับแล้วเวลาล้างเนี่ยถ้าล้างออกมาได้ผลไม่ใช่เขม่าดำครับจะต้องออกเป็นแดงๆแบบนี้ นะครับตัวนี้เป็นผลึกซัลเฟตอย่างที่เราเคยคุยกันไปแล้วเนอะตัวนี้มาจากอะไรมาจากตัวน้ำมันเครื่องเองมาจากตัวน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลเองที่เราใช้เป็นเรื่องปกติของการเผาไหม้สันดาปดังนั้นเนี่ยการบังคับ regeneration โดยการใช้เครื่องสแกนบังคับหรือเข้าศูนย์ทำหรือ manual ก็ตามนะครับเป็นการทำเบื้องต้นว่าแก้ไขแล้วหายหรือเปล่าถ้าไม่หายยังคงแรงอืดแรงตกต้องมาถอดล้างแบบนี้นะครับนะฮะนี้ฝากไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับที่ใครหลายคนอาจจะยังเข้าใจผิดกันอยู่หรือยังเข้าใจกันไม่หมดต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า เอ่อ DPF เองเนี่ยเวลาเขาเผาเขม่าเนี่ยหรือ regeneration นะครับมันสามารถที่จะสั่งให้ทำงานโดยการใช้เครื่องสแกน หรือว่าใช้ระบบ manual บางอย่างของตัวรถนะฮะให้มันทำงานเนี่ยทำได้นะครับแต่ต้องแยกกันก่อนว่าการเผาเขม่าแบบนั้นเนี่ยสามารถเผาได้แต่เขม่าคาร์บอนสีดำเท่านั้นนะครับผลึกที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่ที่เป็นตัวซัลเฟตเนี่ยไม่สามารถสลายได้ด้วยความร้อน มันเป็นขบวนการเป็นปฏิกิริยาโดยธรรมชาติของเขา ถ้าเกิดได้ดู อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะต้องถอดล้างแบบนี้เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็ควรทำในระยะที่เหมาะสมแล้วกันแนะนำไว้อย่างนี้ ซี อาร์ วี Diesel หลังๆเนี่ยเริ่มมีมาใช้บริการกับทางร้านก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราสามารถทำได้คือพวกน้ำยาต่างๆ ที่เขาทำออกมาขายยี่ห้อต่างๆ และการผลิตภัณฑ์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมีในส่วนของการเติมเข้าไปผสมกับในน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถามว่าดีไหมผมตอบว่าดี แต่ถ้าเกิดเกิดปัญหามากๆ แก้ไม่ได้อยู่ดี ต้องถอดล้างเช่นกัน แต่ถามว่าเติมบ้างตามระยะการใช้งานต่างๆ เช่น หมื่น กิโลเมตรอะไรอย่างเงี้ยช่วยได้ครับ ช่วยในเรื่องของการสะสมการเกาะตัวของตัวเขม่าแล้วก็ตัวการผสมลงไปในน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยเขาก็เข้าไปฉีด ในระบบต่างๆ ด้วยเหมือนกัน เวลาเขาเผาถ้ามีน้ำมันตัวนี้มีส่วนผสมเข้าไปด้วย ช่วยให้การสลายเนี่ยดีขึ้น แต่อย่างที่บอกนะครับ การสลายดีขึ้นทำได้ในส่วนของเขม่าสีดำ ที่มันอาจจะจับตัวกันเป็นก้อนเยอะเกินไป แล้วก็ทำให้การ burn เนี่ยอาจจะไม่สำเร็จแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในความเป็นจริงสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้เรียกว่าเคลียร์จนเกลี้ยง แต่ต้องเรียกว่ามันสลายยากแล้วกัน นะครับ ดังนั้นการถอดล้างแบบเมื่อสักครู่ที่เราได้รับชมกันไปเนี่ยเป็นสิ่งที่แนะนำสำหรับใครก็ตามที่ใช้รถดีเซลที่มีระบบ DPF วันนี้ไม่ได้เฉพาะ Mazda แล้ว ในค่ายรถยนต์อย่างหลาย ๆ ตัวที่เริ่มจะเปิดตัวในปีหน้าเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คือวันนี้ที่เราถ่ายทำกันยังอยู่ในสิ้นปีของปี หกหก อยู่ ก็คือเดือนพฤศจิกายน แน่นอนในรถที่จะออกมาใหม่ ๆ ระบบต่างๆ ก็จะ support ในเรื่องของมาตรฐานยูโรมากขึ้น หนีไม่พ้นในเรื่องของระบบ DPF ดังนั้นเนี่ยคุณใช้รถดีเซลในอนาคตต้องเข้าใจด้วยว่าการ maintenance ไม่ได้แค่ถอดล้างท่อร่วม ไอดี แล้ว ในส่วนของ DPF ก็ต้องดูแลด้วยเช่นกัน แล้วก็น้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเชื้อเพลิงที่จะใช้ความบริสุทธิ์มีส่วนผสมโดยตรงแน่นอน นะครับ สิ่งเหล่านี้ต่างๆเขาทำมาเพื่อเรื่องของมลพิษ ดังนั้นเนี่ยอยากให้เข้าใจตรงกันแหละว่า ทุกอย่างมันมีทั้งสิ่งที่เราต้องดูแลเพิ่มเติม สิ่งที่เราต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่แลกมาด้วยความสะอาดต่อสิ่งแวดล้อม แล้วคุณก็ขับรถด้วยอย่างสบายใจว่าเราไม่ได้ไปสร้างมลพิษให้ใครเยอะมากมายนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าไปเข้าใจผิดกับระบบ DPF นะครับ ล้างได้ทำความสะอาดได้ ลองดูก่อน เพราะเวลาท่านทำกลับคืน ค่าใช้จ่ายมันสูงกว่า แล้วบางครั้งตัดระบบออกไป มันอาจจะไม่ได้ถูกใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองดูก่อน ถ้าต้องการแค่แก้ปัญหาไฟโชว์ การล้างมีโอกาสจบงานได้ถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากอะไร ระบบอุปกรณ์อื่น เช่น turbocharger ปกติหรือเปล่า หัวฉีดผิดปกติปกติหรือเปล่า เราต้องไปไล่ในส่วนอื่นกันนะครับ คลิปนี้ วี ไนน์ Race Shop ฝากไว้เท่านี้แหละครับ ถูกใจก็แชร์ให้เราด้วยแล้วกันนะฮะ เข้าไปติดตามผลงานกันได้ แล้วก็นัดคิวเข้ามาใช้บริการสอบถามกันได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ อาร์ วี เก้า นะครับ เอ อาร์ ที ตัว V เลขเก้า มีแอดอยู่ข้างหน้านะครับ เบอร์โทรร้าน ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ หนึ่ง หนึ่ง หก สอง สาม นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ผมกับทีมงานลาไปก่อน เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ